ปัจจุบันในปีนี้นะครับคนจีนพูดถึง ของใหม่อันที่4นะครับ ก็คือ Humanoid Robot
อืม
นะครับ พี่มาร์ทคงจะเห็นนะครับว่ามีนักวิเคราะห์หลายคน
ครับครับ
ที่พยายามจะเก็งหุ้นจากHumanoid Robot นะครับ ตอนที่ตรุษจีนนะครับมันมีการเต้นระบำของหุ่นยนต์ที่คนจีนแพร่คลิปกันมหาศาลมากนะครับ
อืม
ของบริษัทชื่อ Unitree นะครับ ตอนที่สีจิ้นผิงเนี่ยพบกับนักธุรกิจชั้นนำ ซึ่งสีจิ้นผิงไม่เคยพบนักธุรกิจชั้นนำมา ครั้งสุดท้ายนี่คือ นานมากแล้วอ่ะ2018อ่ะ นะครับ
อืมครับ
ที่อยู่ๆแจ็คหม่าปรากฏตัวขึ้นมานะครับแจ็คหม่าปรากฏตัวขึ้นมาก็แปลว่าโอเคไม่โกรธแจ็คหม่าแล้วแต่ถามว่าดีกับแจ็คหม่าไหมก็ไม่ได้ดีกับแจ็คหม่าเพราะว่าไม่ให้แจ็คหม่าพูดนะครับ
โอ้โฮ
มันก็มีสัญลักษณ์ครับใช่ไหมฮะคือแจ็คหม่าได้มาร่วมประชุมแปลว่าโอเคอาลีบาบาฉันไม่ทุบอาลีบาบาแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าฉันรักอาลีบาบาฉันจะโปรโมทอาลีบาบาไหมก็คงไม่ใช่อ่ะเพราะว่าฉันไม่ให้คิวแจ็คหม่าพูด
ครับ
ใช่ไหมสมัยก่อนแจ็คหม่าต้องพูดเยอะแยะออกทีวีใช่ไหมครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในการประชุมนักธุรกิจนี้ก็จะให้เห็นความสำคัญนะว่าอันที่หนึ่งก็คือใครที่นั่งตรงข้ามสีจิ้นผิง คนที่นั่งตรงข้ามสีจิ้นผิงคือหัวเว่ย นะครับ ก็คือหัวเว่ยเนี่ยสำคัญที่สุดคนที่นั่งข้างหัวเว่ย ก็คือ BYD ใช่ไหมครับรถยนต์
ครับ
EV ใช่ไหม แล้วก็มี2บริษัทที่เป็นบริษัทใหม่ ถ้าเกิดว่าไปถามปีที่แล้วไม่มีใครคิดเลย ว่าจะได้มานั่งประชุมกับสีจิ้นผิงก็คือ DeepSeek กับ Unitree
ครับ
นะครับ DeepSeek ก็คือทุบตลาดหุ้นอเมริกาเรียบร้อยไปแล้วเนี่ยแล้วก็
อื ม
Unitree นี่คือ Humanoid Robot นะครับ